ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาดและปลอดภัย รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆ 100% อร่อยถูกปาก ถูกหลักอนามัย ราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาด หาซื้อได้ตามตลาด ตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแหล่
ครับ ครับ ครับ
แม่นพ่อแหล่เด้เนาะ
ครับผม
อยู่บ้านใดพ่อ
บ้านทุ่งคำแต้ครับ
บ้านทุ่งคำแต้
ครับ
ตำบลหยัง
หนองบกครับ
ตำบลหนองบก อำเภอ
เหล่าเสือโก้ก
เหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
พอดีผ่านมาเห็นฟาร์ม ถือว่าเป็นฟาร์มได้เลย เพราะว่า
ครับ
มีคอกมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีแปลงหญ้า
ครับ
นี่ แบบปล่อยให้กินแบบสบายใจเลย
ครับผม
พ่อแหล่เลี้ยงงัวมาโดนปานใด
ได้ 5-6 ปีครับ
5-6 ปีบ่
ครับ
เลี้ยงช่วงงัวแพงบ่นี่
ครับ <laughs> เลี้ยงมีแต่ช่วงอันๆ
ช่วงราคาแพง
แม่นี่กับลูกก็แสนครับ
ไหน
นี่ครับ
ไปไล่นี่นะป๊าด
ครับ ซื้อหลักแสนครับ
พี่น้อง สิพามาเบิ่งงัวราคาเงินแสนช่วง
ครับครับ
งัวแพง
ครับ
มันงามส่ำใดเนาะนี่โค้งส่ำใดนี่
ครับผม ครับ
ซื้อมาตอนอายุเธอเท่าใดพ่อแหล่
ได้ลูกหนึ่งครับ ได้ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ซื้อแม่กับลูกแสนหนึ่ง
ติดมาเป็นโคม
ครับ
โคมละแสน
ครับ แสนหนึ่งบาทหนึ่งเขาก็บ่ลด
เขาบอกว่าเป็นลูกตัวใดแล้วมันคือมาไล่ดีแท้
ลูกอันอีหยังก็เขาว่ามัน จักมันเขาตั๋วซื้อตั๋ว
เป็นงัวบราหมันแม่นบ่
ครับ
เป็นงัวบราหมัน แล้วลูกมันไปใสแล้วพ่อแหล่
ลูกมัน มันตกคลองตายบางสองสามมื้อนี่ ฝัง ฮะ ฝัง ฝัง ฝัง
ลูกมันบ่
ลูกเขาให้ 80,000
อายุหลายปานใดล่ะ
ได้ลูกมันได้ลูกอีกตัวหนึ่ง
เออ เออ
เขาให้ 80,000 แล้วบ่ขาย ช่วงมันเป็นราคา
เออ เออ
ปฏิมาเลี้ยง มาเลี้ยงได้ลูกตัวหนึ่ง นั่นลูกมันนั่น
ใส
แม่มันไปตกคลองตาย
ลูกมันตัวหันหลังมานี่บ่ ครับ ใหญ่ๆ นี่บ่
ตัวน้อยครับ
โอ้ ตัวน้อยพู้นน่ะ ลายๆ พู้นน่ะ
ครับ
โอ้ ลายคือยายมันเนาะ
ครับ แต่แม่มันนั่นเขาให้ 80,000 ตะกี้
ตกคลองตายหว่างสองสามมื้อนี่
ครับ นั่นฝัง ฝังอยู่หั่น
ว้าย แต่มันเสียดาย
จ้ะครับ ฝังก็มีฮอยฝังอยู่
แต่แม่มันก็ยังเหลืออยู่
ครับ
ลูกมันก็ยังอยู่นั่นเนาะ
ครับ
นี่
ครับ
มาตอนนี้ซื้อมาจักตัวพ่อแหล่ตอนงัวแพง
ซื้องัวแพง ซื้อมา ตัวนี้กับลูกแสน
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาแต่ แต่ซ้ำนั่น ซ้ำตัวน้อย
น้อยๆ นั่น
25,000 ครับ
6-7 เดือนนั่น
ครับ 25,000 ซ้ำตัวนั้น ตัวนี้ซื้อมา
โอ้โห
มันซื้อช่วงงัวแพง
ซื้อช่วงงัวแพง แล้วบัดตานี้เธอกับโตบ่ทันเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
งัวราคาก็ลงก่อน
ครับผม
25,000
ครับ
ซื้อมา
ซ้ำนั่น นั่น นั่น บ่ทันเซานม
บ่ทันเซานม
ครับ
อู้ คือใจแท้ ซื้องัวแบบ
ช่วงงัวมันแดนนะครับ
อยากได้ของเขาว่าซั่นเถาะ
อยากได้ของเขา
อยากได้ของเขาก็เลยต้องเอา 25,000
สีมันก็งามนำ
บัดตอนนี้มันท้องแล้วบ่ตัวนั้น ตัว
ตัวใดครับ
25,000 มันท้องแล้วบ่
ครับ ยังท้องครับ
ท้องแล้วแม่นบ่
ครับ ประมาณ
โอ้ แต่ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใด
ครับ
ท้องตัวใดอยู่นั่น
อันกะสมนี่แหละครับ สมโตอยู่หนอง
สมโต
ของหมอตุนี่ครับ
โอ้ พ่อพันธุ์ของหมอตุ
ครับ
ใหญ่ตัวล่ะ ของพ่อพันธุ์ของหมอตุก็ได้
ครับ
ก็บ่ใหญ่
ตัวนี้ก็ของเรานี่ ของหมอตุคือกันนี่
ใส่
นี่ครับ
ลูกงัวหมอตุบ่
ครับ ค่าสม 2,500
ผสมหลอดบ่
ครับผม
โอ้
สมหลอด สมหลอด
แม่มันตัวใดล่ะนี่
แม่มันนี่แหละครับ อีดาวนี่แหละครับ
โอ้ แม่อีด่างนั่นเนาะ
ครับ ครับ
มันคือมาบึกดีแท้
ครับ นี่แหละของหมอตุ
โอ้ นี่ของหมอตุ
ครับ
แต่ผสมหลอด ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อหลอด เออ 2,500 อันนี้นี่โตแม่เธอโตข้องตายนี่ นี่ นี่
ครับ
ลูกจักเดือน แม่มาตายจาก
ลูกเดี๋ยวนี้ประมาณได้ 5 เดือนนะมั้ง ตัวนี้ก็หมอตุคือกันนี่ แต่ว่าหันบ่ส่ง ลูกบ่ส่ง
บ่
ครับ
เธอบ่ทันหย่านมมั้งนี่เนาะ
บ่ บ่ครับ
แล้วเฮ็ดจังได แล้วก็เฮาก็ออกนมไปเลยแม่นบ่
ครับ ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติ
โอ้ ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติไปเลย
ครับ
โอ้ย ตารู้โตนพี่น้องแม่ตกคลองตายบาง
ครับ ครับ
2-3 มื้อนี่นะครับนี่ แม่ก็สีด่างจังซี่บ่
ก็ออกทรงนี่ครับ
เฮาบ่เห็นบ่ คือได้ฝัง มาเห็นมันตอนใดคือได้ฝัง
เห็นเฮาเอาขึ้นอยู่ แต่ว่ามาให้หมอมาฉีดยา
โอ้ บ่ทันตายแม่นบ่
บ่ทันตาย มันก็ลุกย่างลุกหยังอยู่ ฉีดเทื่อที่สอง
เออ
บัดนี้ <laughs> ตื่นสมาแข็งแกแล
โอ้
ครับ
เฮาก็บ่เอาไป
บ่กล้ากิน
ขายเขียงบ่กล้ากิน
เพราะว่า ฉีดยาแล้วบ่กล้า
โอ้
คือยอมหลุบเลยครับ
ยอมหลุบเลย
ครับ 80,000 เขาให้ ส่วนมันเป็นราคา
<laughs> นี่ล่ะเนาะ
ครับ
มันบ่แน่บ่นอนเนาะ เลี้ยงงัวนี่เนาะ
ครับ
อันมามื้อนี้เขาให้ราคาเป็นแสนก็บ่ขาย
ครับ
ได้ 3-4 มื้อราคาลง บ่มีคนซื้อก็มีเนาะ
ครับ แม่มันเป็นนำดวงนำ
เขาเอิ้นว่าเอาบ่ทันนำนี่แม่นี่
ครับ
25,000 ซื้อมาแต่น้อยนะครับ
25,000 ซื้อมาแต่ซ้ำตัวนั้น
แล้วนั่นอัน แล้วอันนี้เด้ ที่เห็นอยู่นี่เด้ คือหลายตัวแท้ ลูกงัวบ่หรือซื้อเขามาอีก
กะมัน ตัวนั้นก็แม่ตาย แม่ซื้ออัน ตัวนี้ตกสา แม่ตกสาตายอีกเนี่ย โอ้ เนี่ยมีแต่คลองเนาะ
มีแต่โตสากับตกคลองเนาะ อยู่นี่เนาะ
แม่ซื้อ 45,000
แม่นี่
ครับ ได้ลูกตัวหนึ่งมันได้บ่ใหญ่ มันก็เป็นขาดน้ำนมนะ
แม่ตัวนี้ซื้อมา
ซื้อ 45,000 ครับ
แล้วลูกได้จักเดือนแม่เธอตกสาตายนะ
ลูกได้ 2 เดือนครับ
ลูกได้ 2 เดือน โอ้ย
มีแต่งัวกำพร้าเลยครับ
มีแต่งัวกำพร้า
ตัวนั้นก็แม่ซื้อมา 25,000
เออ ไปใส่
มันได้ลูกตัวนี้ แม่ป่วยขาแข็งตายอีก
ตายอีก
ครับ
งัวกำพร้าเบิดคอก
มีแต่กำพร้าเบิดคอก มันก็ผมหลุบหลายเลยผม
หลุบหลาย
ครับ แม่น่ะก็แม่ลูกมันก็เกือบ 40,000 น่ะเนาะ ตัวนั้นก็ 45,000
อันที่เว้าสู่ฟังเนี่ย ที่มันตายไปก็มูลค่าเป็นแสนแล้วเด้
แสนเลยครับ แสนเลย แสนเลยครับ
อยู่นี่มีแต่งัวกำพร้าพี่น้อง ครับ เพราะว่าสระหลายคลองหลาย
แม่น มันไปกินน้ำกินหยังมันตกสนะ แนวคนอยู่ก็อยู่บ้านนำ
เฮ็ดเป็นแบบโคกนา
โคกหนองนาครับ
โคกหนองนาสวนผสมผสานเนาะ
ครับ
ด้านนู้นก็มีคลอง
ครับ
ด้านนี้ก็มีสระ
คลอง มีสระสองหน่วย
ลึกนำเด้ บัดนี้คันเฮ็ดโคกหนองนา
ลึกครับ ลึกแฮง
ลึกแม่นบ่
ครับ
เป็นจั่งใดงัวบ่เป็นราคา ก็คือมันใจสู้ดีแท้
<laughs> ก็สู้ไปซั่นนะครับ เพราะว่าจั่งใดมันก็อยู่กับมันนะครับ แต่ก็แม่บ้านมันก็บ่ขายนำนะ
ซื้อมาบ่ขาย
แม่น แล้วเสียดายนำ
เห็นกำลังปลูกหญ้า
มันผูกพันนะครับ ผูกพันกัน
มันผูกพัน
ครับ เพราะว่าขายไปก็บ่ได้ทุน
ขนาดตายยังบ่กินเนาะ
ครับ
ตายก็ยังบ่ขาย
ตายยังฝังนะ
ตาย
ครับ
แต่แม่นคัก
นั่นครับ หม่องฝังมันบางสองสามมื้อ ฝังไปไกลๆ นี่เลยครับ
ฝังไปไกลๆ นี่เลยแม่นบ่
ครับ หลุบอีกก็จ้างคนขุด จ้างแม่นรถมาไถ
จ้างแมคโครแม่นบ่
ครับ มาถมอีก
โอ้
มีแต่หลุบกับหลุบ
จักพันล่ะ เขาเอาจักพัน
อันค่าเฮ็ดเขาเอา 2,000 ครับ
ค่าเฮ็ด 2,000
เทิงขุดเทิงฝัง
โอ้
ครับ
เห็นปลูกหญ้าเพิ่มแม่นบ่นั่นน่ะ
ครับ นี่ปลูกเพิ่มอีก
ปลูกเป็นหญ้า หญ้าใน
ครับ หญ้าใน ครับ อยู่ลุ่มหญ้าในคือกัน
ข้างล่างนั่นเป็นหญ้าในคือกัน แปลงบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
ส่วนมากเขาสิปล่อยแปลงให้กินแม่นบ่
เกี่ยวครับ จ้างคนเกี่ยว มื้อละ 300 จ้างอีกมื้อละ 300 บางทีช่วงหน้าแล้ง หญ้ามันบ่มี
โอ้ มันบ่ค่อยเกิด
ครับ ได้ปล่อยเลย
ปล่อยลุยเลย ครับ จังซี่เนาะ แต่ว่าหน้าฝนนั่นจ้างคนเกี่ยว
ครับ
คือบ่เกี่ยวเอง
บ่ มันบ่มีเวลาครับ
<laughs> ถามอีหลีนี่ ตั้งแต่ซื้อมานี่ เคยได้ขายบ่
ขายบางเดือนก่อนนี่ แม่หนึ่งกับเถิกหนึ่ง แม่นั่นซื้อมา 65,000
เออ
ขายได้ 20,000
แม่เดียว
ครับ
แล้วเถิก บักเถิกเด้
บักเถิกขายได้ 15,000 บักเถิกกัน 4 ปีพี่
ลูกงัว
ครับ
4 ปีได้ 15,000
ครับ ได้ 15,000
ป๊าด สูงท่วมหัว
พี่ครับ เพราะว่า <laughs> มีแต่หลุบครับ
มันต้องใจอีหลีเนาะ ครับ เลี้ยงงัว
คันใจบ่ฮักเลี้ยงบ่ได้ครับ เพราะ
ใจบ่ฮักเลี้ยงบ่ได้
คันบ่คิดว่าสิเอาขี้เอาหยังมาใส่กกไม้ บ่เลี้ยงครับ
กับเลี้ยงไว้ก็พอได้
พอได้ขี้ได้หยังใส่กกไม้
มันเนาะ ใส่ ครับผม กกไม้ใส่นาไปแนวนั้น
ครับ
เนาะ
พอได้ขี้ได้หยังมัน
เรื่องกำไรนี่บ่ต้องเว้าถึง
บ่ต้องไปถามหาครับ
แต่ตายก็เบิดเป็นแสนแล้ว
ครับ ตายนี่เบิดเป็นแสน
ใจอีหลีพี่น้องนี่นะครับนี่ จริงๆ เลยตอนเลี้ยงงัวเนี่ย อยากจะเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังตอนนั้น
ใจมัก ใจมัก ใจลาวมัก แม่บ้านลาวมักนำ เพราะว่าแต่น้อยลาวก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนะ แต่เป็นงัวไทย ไทยกระโดนไทยหยังเฮานี่นะ
บัดตานี้
บัดนี้งัวใหญ่มาเป็นราคา คิดมักอยากเลี้ยงงัวใหญ่
เออ
เห็นเขาว่าอยู่ไสแล้วไปขาย ไปซื้อเบิด บัดแต่เขาว่าขาย
ช่วงนั้นนะ
ครับ
มันแต่เลี้ยงมาแล้วก็ ครับ คือผูกพันบ่อยากขาย
บ่อยากขาย
มาที่นี่
ก็คือแม่จั่งซี้ ไผสิไปกล้าซื้อแม่ลูกเป็นแสนเนาะ ตะกี้เนาะ เออ แม่ก็แม่ลางๆ
เออ
คือคู่มื้อ 15,000 ยังบ่ได้
<laughs> มาตอนนี้ก็คือเหมือนดวงมันบ่ถูกโฉลกนำ ครับ เนาะพ่อแหล่เนาะ
ดวงบ่ถูกโฉลก
เลี้ยงไปนำก็ตกสระตกน้ำ
ตกสระตกหยัง
เป็นไข้ตาย
ครับ ก็เลย
คันบ่ใจอีหลีนี่เลิกเลยเด้ คนคนนี่เนาะ
เลิกครับ คันใจบ่มักนี่ ขายเบิดล่ะครับ อันนี้คือใจมัก
เลี้ยงด้วยใจฮักอีหลีนะครับ
ครับ
คอกนี้อยู่บ้านทุ่งคำแต้
ครับ
อยู่หนองบกบ่
ครับผม เหล่าเสือ
เหล่าเสือโก้ก อุบลราชธานี
ครับ
ขอบคุณพ่อแหล่หลายๆ
ครับผม ครับ
พามาเบิ่ง
ครับผม
งัวในคอก บ่มีตัวขายตัว
บ่มีครับ บ่มี <laughs> บ่มี เพิ่นมีแต่สิเอามาตื่มมาตัวแทนตัวมันตายไป
โอ้ มีแต่สิเอามาตื่ม
ครับ
ขอบคุณพ่อแหล่
ครับ
ขอบคุณพี่น้องเฮาสุคนเด้อ ติดตามเป็นกำลังใจเลาะเป็นเลาะคลิปนี้นะครับ บ่มีหยังหลาย ผ่านมาเห็นพ่อแหล่ลาวเลี้ยงงัว ลาวคือมาลงทุนคักแท้น่ะนะ ก็เลยลงมาคุยกับลาว เบิ่งติล่ะ เนื้อที่หลายปานใดพ่อแหล่นี่
เนื้อที่อยู่นี่ 8 ไร่ ฝั่งนั้น 4 ไร่ ทั้งลุ่มอีก
เออ
2 ไร่
ทั้งปลูก
ทั้งเบิดนี่ หญ้า ประมาณ 20 กว่าไร่ครับ
20 กว่าไร่นี่มีแต่เฮ็ดคอกหนองนา
ครับ ครับ
บัดตอนนี้ก็เป็นแปลงหญ้ากับเป็นคอกงัวหมดเลย
ครับ ครับ
มันหมานเด้อ
ครับผม
อันใดที่มันบ่ดีมันก็ผ่านไปเบิดแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้งัวเป็นราคาเด้อพ่อแหล่ ครับ พอได้ทุนคืนเด้อ
ครับ ซอยแน่ ซอยแน่ครับ ครับ